สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกครั้งนะครับ ผมกฤษดาแสงเจริญมาจาก Ford ชลบุรีท็อปคาร์นะครับ สาขาบางแสน ตำแหน่ง Product Specialist นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอุปกรณ์ ห้า อย่างใน All New Everest ด้านหลังผมนี่นะครับ ว่าใช้งานยังไงบ้าง และนี่คือระบบฝาท้ายแฮนด์ฟรีนะครับ เหมาะสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านที่ซื้อของเยอะๆ แล้วไม่มีมือที่จะมากดรีโมท เพียงแค่ใช้เท้าเตะที่ Get Sensor ก็จะทำงานนะครับ ต่อมานะครับ ฟังก์ชันที่สองที่ผมจะอธิบายนะครับ การทำงานด้วยการเปิดกระจกทั้งสี่บานทั้งสลูปว่าทำงานยังไงด้วยปลายนิ้วที่รีโมท ด้วยการกดที่ปลดล็อกสองครั้งแล้วค้างไว้ เป็นไงครับ สุดยอดแล้วครับ เพื่ออะไรนะครับ เวลาเราจอดรถร้อนๆนะครับ ระบายอากาศได้ เปิดได้ก็ต้องปิดได้โดยการกดปุ่มล็อกหนึ่งครั้งค้างไว้ เพียงเท่านี้นะครับ กระจกก็ปิดให้เรียบร้อยครับผม มาอุปกรณ์ที่สามนะครับ คือระบบซิงค์สามทำงานยังไง เพียงแค่กดปุ่มตรงนี้นะครับ ปึ๊บแล้วรอสัญญาณ
โปรดกล่าวคำสั่ง
เก้าสิบเจ็ดจุดห้า
กำลังเปลี่ยนช่องเป็น เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดห้า
ที่เห็นเมื่อสักครู่นี่คือระบบตรวจจับคนเดินพร้อมระบบเบรกอัตโนมัตินะครับ ความเร็วไม่เกิน ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ รถจะเบรกให้ทันทีครับผม มาถึงฟังก์ชันที่ห้านะครับ ก็คือฟังก์ชันระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะครับ เพียงแค่กดปุ่มช่วยจอดนะครับ แล้วเปิดไฟเลี้ยวขวาถ้าเกิดจอดทางด้านขวา แล้วตามตามขั้นตอนที่หน้าจอเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ปล่อยรถไหลไปเรื่อยๆนะครับให้เซ็นเซอร์ตรวจวัดระยะช่องจอดที่เราจะจอดที่เห็นด้านข้างนะครับ นี่คือระบบช่วยจอดอัตโนมัติใน Ford Everest นะครับ เมื่อจอดได้ที่นะครับ เขาจะขึ้นธงมาเรียบร้อยนะครับ แล้วอย่าลืมติดตามผลงานของผมที่ Channel นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ